ฮัลโหล สวัสดีจ้า ช่างซามาละเด้อ ช่างซาสิมาเฮ็ดงานให้เบิ่งจ้า <laughs> ช่างซาสิว่าให้ฟัง ช่างซาว่าสิเฮ็ดงานนั่นล่ะ บาดนี้มันมีลูกค้าค่ะ มีลูกค้ามา บัดนี้ช่างซาก็เลยฝอยกับลูกค้า ก็เลยคุยกับลูกค้า ก็เลยคุยกับลูกค้านานไปหน่อยค่ะ มือก็เฮ็ดไปนำ บาดนี้ช่างซาลืมอัดคลิป ช่างซาได้เฮ็ดไปแล้ว แต่ว่าช่างซาสิมาอธิบายเด้อค่ะ เพราะว่าช่างซาได้ตัดผ้าตามที่ในรูปนั่นล่ะ กะอันตัวนี้ไหล่เขาพอดีเด้อค่ะ ไหล่เขาได้ระดับอยู่เนี่ย แล้วกะเอาชายนี่ออกค่ะ ตัดชายแล้วก็เอาปีกเนี่ยมาประกอบใหม่ เดี๋ยวช่างซาสิเล่าเด้อตัวนี้เด้อ เล่าให้ฟัง เขาเป็นสุภาพสตรีผู้น้อยๆค่ะ แต่ว่าได้เสื้อมาตัวใหญ่ ช่างซาก็มาตัดนี่ออกนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวช่างซาสิเอารูปแบบมาอธิบายเนาะ อันนี้ขอเป็นอธิบายเด้อค่ะ เพราะว่าเย็บไปแล้ว ช่างซาลืมอัดคลิป ช่างซามัวคุยค่ะ พอดีมีหมู่มา ลูกค้ามาแหละ ช่างซาก็เลยทั้งเฮ็ดไปทั้งก็ลืมอัดคลิปนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือชายเสื้อตรงนี้เด้อค่ะ มันยาว เนี่ยเห็นบ่ ชายเสื้อเชิ้ตตัดออก อันนี้นิ้วหนึ่งค่ะ ข้างละนิ้ว อันนี้เด้อค่ะ อันนี้คือคอแขน อันนี้อธิบายเด้อค่ะ เลาะอันนี้ออกมาเนี่ย เลาะปีกอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็มาตัดจำนวนนี่แหละค่ะ นิ้วหนึ่ง มันยาวบ่หลาย เนี่ย ตัดออกนิ้วหนึ่ง แล้วก็พอตัดออกนิ้วหนึ่ง แล้วก็มาเอาท้องแขนเนี่ย ท้องแขนเข้าเบิดโตเลยเด้อค่ะ เนี่ย เบิดโตเลยเนี่ย ตามที่เฮาวัดได้ปริมาณของเขาบ่ค่ะ เนี่ย หม่องใดแขนล่ะบัดนี้ อ๋อ อันนี้แขน เห็นบ่ค่ะ ข้างละนิ้ว ละนิ้ว ละนิ้วมา อันนี้คือความยาวของแขนเนี่ย ข้างละนิ้ว ละนิ้ว ละนิ้ว อันนี้มารักแร้ค่ะ รักแร้ก็มาตามทรงของลำโตเนี่ยค่ะ นี่ลำโต ทั้งสองข้างคือกันเบิดค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นความยาวเด้อค่ะ ความยาวของช่างซาตัดออก อันนี้ไอ้ชายเสื้อเชิ้ตนี่ การตัดก็คือจั่งซี้ล่ะค่ะ จับมุม จับมุมให้เสมอกัน จั่งซี้ เห็นบ่ แล้วก็ตัดค่ะ มันจะได้แบบเว้าโค้งมาให้เสมอกัน แล้วตัดง่ายนำค่ะ นี่คือความยาว นี่คือแขนมันใหญ่ เฮาเอาออกนี่ ช่วงท้องแขนเนี่ย อันนี้มารักแร้ รักแร้แล้วก็มาลำโต เนี่ยล่ะค่ะ แล้วก็เอาแขนมาประกอบ แล้วก็เย็บแขนคืนนะคะ ที่เราตัดออกทั้งสองข้าง นี่ก็ความยาว ตัดชายนี่ค่ะ เห็นบ่เนี่ย ที่ช่างซาขีดไว้เนี่ย เนี่ย ก็เย็บมาตามฮอยล่ะค่ะ เนี่ย เห็นบ่ อันนี้ช่วงข้างโต ทั้งสองข้างค่ะ เอาท้องแขนเข้า ท้องแขนเข้า แล้วก็เอาเข้า แล้วก็เย็บคืน แล้วก็เย็บชายคืนนะคะ มันก็จะเหลือตัวน้อยๆหนึ่ง เพราะว่าแบบลูกค้าให้มาตัวน้อยๆ งานก๊อปปี้แบบค่ะ เนี่ย ให้ได้แบบค่ะ เนี่ย ก็เลยได้ส่ำนี้เนี่ย เห็นบ่ นี่ค่ะ เฮ็ดเบ็ดเสร็จแล้วตัดชายขึ้นมา แล้วก็ไหล่พอดีท้องแขนอิหยังเสีย แก้เชิ้ตค่ะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะมีตัดไหล่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปตัดไหล่ สองตัว ตัวนั้นตัวนี้ส่ำกันค่ะ เพราะว่าน้องได้มาจากรุ่นพี่ให้ว่าซั่น ว่าเนื้อผ้าดี น้องก็เลยมาจ้างเฮ็ด ตัวนี้ไหล่ตกค่ะ อันนี้มีการตัดไหล่ งานตัดไหล่ก็เคยเฮ็ดให้เห็นแล้วล่ะค่ะ ไหล่เขาจะยาวมาอยู่เพีย น้องเขาวัดให้เบิ่ง ก็เลยตัดขึ้น อันนี้อยู่ที่ 5 นิ้ว แล้วก็มา แขนยาวเท่าใดเฮาก็ตัดออก คือลักษณะนี้ล่ะค่ะ ถ้าบ่ยาวเฮาก็บ่ตัด ถ้าได้มาตรฐานแล้ว แล้วก็อกเอวชายอิหยังให้ส่ำแบบเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้เชิ้ตมาตัวใหญ่ ก๊อปปี้อะค่ะ เข้าไซส์ เวลาเฮาใส่แขนคืนเนี่ย กรุณาเด้อค่ะว่าอันนี้อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง กระดุมกับตะขออิหยังเขานี่ ส่วนมากสิใส่หลง เนี่ยค่ะ มื้อนี้เข้าไซส์สองโตจ้า จากไซส์ใหญ่ๆก็ตัดกองสิล่ะค่ะ เนี่ย เอาออกเคิ่งโตมันใหญ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ งาน อันนี้งานไอ้เข้าไซส์ของเสื้อผ้าลูกค้า แล้วก็จะมาเย็บกางเกงเข้าขาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ เบิ่งนำกันเนาะ อันนี้ของเพิ่นสิเป็นลักษณะขามันสั้น อันนี้เป็นตะเข็บเข่าเลยค่ะ ที่สังซาเลาะลงมาเพราะว่าน้องใส่แล้วน้องขาลอย อันนี้เอาเข่านิ้วครึ่งค่ะ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง ความยาวของน้องตัวนี้เอาลงแล้วก็ความกว้างนิ้วครึ่งค่ะ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง ปึ๊บ อันนี้ให้เหลือไว้ 7 นิ้วเด้อค่ะ เนี่ย เพราะว่ามัน 9 นิ้วอะค่ะ เอาไว้เหลือ 7 นิ้ว ตัดออกเลยค่ะ ตัดออกแล้วก็ไปโพ่งให้น้อง บึ๊บ อันนี้คือกันค่ะ อันนี้ก็จะคับแต่อันนี้เด้อ คับตั้งแต่ปลายขามาหาหัวเข่าเด้อค่ะ พวกต้นขาอิหยังน้องเขาพอดี เราจะแก้ไขตั้งแต่หัวเข่านะคะ ต้นขาพอดีเต็มแล้วจ้า เนี่ย เห็นบ่คะ เนี่ย มันสิแวบมั่งสิเด้อ อันนี้เอาขาเข่าค่ะ แต่งขาให้เล็กลงหน่อยหนึ่ง เนี่ย เฮ็ดมาตามขีดนี่แหละค่ะ เฮ็ดมาตามขีด มันใหญ่ก็ตัดออกค่ะ ตัดออกแล้วเนี่ย เวลาตัดออกมันก็จะจั่งซี้เด้อจ้ะ เนี่ย ตัดออก แล้วกับ เดี๋ยวสิไปโพ่งตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเอาช่วงนี้ลงมา เพราะว่าขาน้องลอย เดี๋ยวไปโพ่งกันค่ะ ด้ายอันนี้ ด้ายหลุด ด้ายหลุด เดี๋ยวอัน ช่างซาร้อยด้ายก่อน โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจังเฮ็ดค่ะ อันด้ายมันหลุดละค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเอา เดี๋ยวช่างซาสิไปเคลียร์ด้ายช่างซาอยู่ไอ้จักรโพงค่ะ อันเนี้ย เห็นบ่ เฮาก็ตัดส่ำเนี่ยออก เพราะว่าอันนี้ระดับหัวเข่าเขาเด้อค่ะ แล้วก็มาซอยอันนี้ออกหน่อยหนึ่ง แล้วก็เหลือเป็นตะเข็บหน่อยหนึ่งค่ะ เนี่ย แล้วก็มาโพงอันเนี้ย เนี่ย โพงอันเนี้ย ไปโพงริม โพงริมแล้วก็กลับมาเย็บแบบนี้เด้อค่ะเนี่ย ให้เย็บเหลืออยู่นิด อยู่ครึ่งนิ้วค่ะ เดี๋ยวช่างซาสิเฮ็ดในคลิปนี้ล่ะ อยากให้หมู่เบิ่ง ช่างซาสิเฮ็ดให้หมู่เบิ่งจนได้แหละ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวช่างซาเฮ็ดให้หมู่เบิ่ง ด้ายหลุด ช่างซาร้อย เนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวตัดสิได้ เนี่ยค่ะ เนี่ยโพ่ง โพ่งเนี่ย โพ่งแล้วเฮาก็มาโพ่งตีนหม่องนี้นำเด้อจ้ะ เพราะว่าอันให้เพิ่นให้อันมันลอย เพิ่นให้เอาออก เพิ่นให้อันเอาลงให้แหน่ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดสิอันเอาลงให้ได้ว่าซั่น เพิ่นว่าลูกค้า บัดนี้ช่างซาก็แกะออกนี่เด้อ บึ๊บ นี่ เฮ็ดให้หมู่เบิ่งจนได้นี่ เห็นบ่นี่ ช่างซาก็ไปตัดออกแล้วก็โพ่งริมนี่ เห็นบ่นี่ โพ่งริมเนี่ย แล้วก็กลับผ้ามา เนี่ย กางเกงช็อปพนักงานค่ะ ซื้อมาใหม่ๆ ค่ะ มาให้ช่างซาตัดซะก่อนจั่งใส่ได้ นี่เห็นบ่นี่ นี่ช่างซาเลื่อนลงมาเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ ฮอยเย็บเดิมเนี่ย เนี่ยอยู่หม่องเนี่ย มันลอย บัดนี้เพิ่นมาให้มาเอาลงให้ วิธีเอาผ้าลง เพราะว่าอิหยังเขาเจ้าว่าขาหนีน้ำบ่ <laughs> ขาหนี แก้ปัญหาขาหนีน้ำให้ลูกค้าก่อน เปลี่ยนสีได้เด้อค่ะ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้พร้อมเด้ เหงื่อแตกเลย มา เย็นๆ เด้อจ้ะ นิดนิด ไปเปลี่ยนสีได้ให้ใกล้เคียงกับสีผ้าจ้ะ เนี่ย หลังจากที่เฮาเอาเข้าแล้วเด้อค่ะ เอาเข้าแล้วก็แกะตะเข็บมาลงที่ว่า เนี่ย ลูกค้าขาลอย บัดนี้โพ่งริมเสร็จ บัดนี้ก็มาแก้ไขจั่งซี้ให้เพิ่น เนี่ยค่ะ แก้ไขขาลอยให้ลูกค้าดีกว่า เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเพิ่นก็สิไปรีดลง ถ้าบ่แม่นผ้ายืดก็ขึ้นแค่หัวเข่าเด้อค่ะ ยิ่งสุภาพสตรี ยิ่งต้นขาใหญ่ บ่ต้องไปเอาขึ้นฮอดอันต้นขาเพิ่นเด้อค่ะ ถ้าให้ลูกค้าใส่เบิ่งแล้วอะ เพราะว่าผ้าพวกนี้ต้นขาก็จะพอดี แต่ว่าขาสิบานๆ แน่หน่อยหนึ่ง ตามที่เคยแก้ผ้าพนักงานนะ แก้ทรงเนี่ย อันนี้แก้ปัญหาขาลอยน้ำให้ลูกค้าค่ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เห็นบ่เนี่ย จากไอ้ตรงเนี่ย เลาะลงมาให้เหลือส่ำนี้ค่ะ แล้วข้างในเฮาก็โพ่งก่อนเด้อค่ะ โพ่งแล้วก็เย็บคืน แล้วก็นำไปรีดให้เพิ่น เนี่ยค่ะ เนี่ย แก้ปัญหาขาหนีน้ำให้ลูกค้าค่ะ แล้วนำไปรีด เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ อันนี้จะแก้ปัญหาขาเข้าหน่อย แล้วก็ขาหนีน้ำค่ะ แก้ปัญหาขาหนีน้ำให้ลูกค้าค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ มีหยังก็ให้คอมเมนต์มาเด้อจ้า ว่าสิให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งจ้า ช่างสามีงาน ช่างสาก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง ที่จริงอะมันมีแก้ทรงพวกกางเกงหลายโตอยู่มื้อนี้ ว่าสิมาเฮ็ดคลิปอันนี้ ตัดผ้าไว้แล้ว บัดพอดีกับสิลงคลิป บัดนี้ลูกค้าขาประจำเพิ่นเลยมา เลิกจากงานแล้วเพิ่นเลยมานั่งเล่นนำหมู่ผู้หญิงนำกัน ก็เลยมาแชร์ปัญหา เว้าหยัง เว้านัวหัวม่วนนั่นแหละ ก็เลยไหลเลย บาดนี้ก็เลยบ่อัดคลิป ก็เลยเทิงเฮ็ดมือก็เฮ็ดอันประกอบมือตัวนี้ไป ก็เลยจบคลิป จบ บัดพอหมู่ไป อ้าว บ่ได้อัดคลิป ก็เลยได้แค่เล่าค่ะ ก็เลยมาไหลตัวนี้ต่อ เรื่องของเรื่อง ได้ความรู้ความสามารถได้ตรงใดกะ ตรงไหนเก็ตเป็นไอเดียกะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะเผยแพร่อีหลีในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ด แล้วกะเพื่อตัวเพื่อนฝูงจะไปดัดแปลงกับงานของเพื่อนฝูงอะค่ะ อันนี้แก้ปัญหาขาหนีน้ำให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่เลาะลงมานี่ แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ